สวัสดีผม แอปเปิล ฟอร์ด พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้ผมมีรถเรียกว่าเป็นรถ Everest ตัวท็อปสุดเลยเป็นตัวขับ2นะครับคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร bi-turbo แรงม้า 210 แรงบิด 500 เลยนะครับเป็นรุ่นท็อปของตัวขับ 2 นะคันนี้ราคารถ 1,724,000 บาทนะครับคันนี้เป็นสีส้มก็จะเพิ่มสีอีก 12,000 บาทนะเป็นราคารถ 1,736,000 บาทนะครับคันนี้ก็เป็นรถของพี่รอนั่นเองนะครับแฟนเพจจาก ฟอร์ด แอปเปิล นะพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับก็ได้ทำการซื้อรถแล้วก็แต่งให้เลยนะครับคันนี้ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มารีวิวให้พี่ๆแฟนเพจได้ชมกันนะครับก็ถือว่าสวยถูกใจ พี่ๆเพจทุกท่านเลยนะครับคันนี้ก็เรียกว่าตัวขับ2ท็อปขับ2นะครับคันนี้ก็ถือว่าขับลุยออฟโรดได้นะครับเพราะว่าใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัวขับ4นะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับหรือว่าแรงม้า210แรงบิด500เลยนะครับแต่ต่างกันแค่ตัวระบบขับเคลื่อนแค่นั้นเองลูกค้าก็ขับขึ้นเขาทางไกลได้นะครับก็ถือว่าเครื่องแรงม้าเนี่ยมัน210เลยนะครับ เรามาดู detail รายละเอียดภายนอกภายในของตัวรถนะครับว่าแต่งอะไรกับ พี่ร้อนบ้างคันนี้นะพี่ร้อนเลือกชุดแต่งเองเลยนะครับมาดูกันเลย ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เป็นแบบเรียกว่าเป็น FORD เป็น3เป็นเรียกว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีส้มตามสีตัวรถเลยนะครับเป็นแบบ เรียกว่าเป็นตัว Raptor V6 นะครับก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ช่องด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นนะครับเป็นรูปทรงตะข่ายนะครับให้มันอากาศเนี่ยมันเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับก็รับลมได้ดีนะครับอากาศไหลหมุนเวียนภายในเครื่องยนต์ได้ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีกล้อง360องศารอบคันให้นะตัวนี้ลูกค้าก็สามารถใช้งานของตัวกล้องรอบคัน360ได้นะครับมีไฟ3จุดครับบนกระจังมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าเลยนะครับเป็นกระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้แต่ง Victor นะครับเป็นตัว Everest ตัวท็อปสุดครับ2เป็นแต่ง Victor เราก็เสริมกันชนหน้าของตัว Victor เข้าไปนะครับนี่ตามสีตัวรถเลยนะครับก็จะมีตรงกลางเนี่ยก็จะเขียนคำว่า Victor นะครับเป็น Body Kit Design ของตัว Everest Next Gen ที่ใส่เป็นของ Victor นะครับ ตัวด้านล่างของกันชนเนี่ยก็จะมีตัวกล่องเรดาร์เรียกว่าเป็น Adaptive Cruise Control นะครับเป็นระบบที่ช่วยเบรกอัตโนมัติกับรถคันหน้านะครับแล้วก็ระบบ Stop and Go ด้วยนะตัวนี้ช่วยให้รถออกตัวกับรถคันหน้านั่นเองนะครับรถหยุดอัตโนมัติรถออกตัวแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เรียกว่าชุดแต่งของ Victor เนี่ยก็เข้ารูปแบบตัวของ Everest Next Gen เลยนะครับเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดของเดิมมีให้อยู่แล้วนะครับจากตัว standard ของรถนะครับแล้วก็ห่วงลากจูง 2 จุดเนี่ยก็มีจากโรงงานมาให้อยู่แล้วของเดิมเขานะครับแล้วก็ตัดเป็นช่องเว้าของตัวชุดแต่ง Victor เนี่ยพอดีเลยนะครับก็ทำให้ลูกค้าสามารถใช้งานของตัวห่วงลากจูงด้านหน้า 2 ห่วงได้นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะครับ และส่วนของด้านบนนะครับไฟตัดหมอกของรุ่น Everest ขับ2เนี่ยก็จะเป็นแบบ LED นะครับแสงสีขาวนะครับเวลาลูกค้าขับล้อไปทางซ้ายหรือขวาเนี่ยไฟตัดหมอกก็จะเลี้ยวตามล้อนั่นเองนะครับก็จะเป็นที่ว่าเพิ่มแสงสว่างในเส้นทางที่ลูกค้าใช้งานนั่นเองนะเพิ่มแสงได้นะครับตัวนี้ไฟตัดหมอกครอบด้วยสีโครเมียมนะครับแล้วก็ สีดำด้านเนี่ยจะครอบตรงไฟนะครับในส่วนของไฟหน้านะไฟหน้าของเราเนี่ยเป็นแบบ multi reflector นะครับของตัว Everest ขับ2นะครับเป็นไฟ C cam เป็นรูป LED แสงสีขาวนะไฟหน้าก็จะเป็นแบบ multi reflector นั่นเองนะครับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเป็นสีส้มนั่นเองนะครับแล้วครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นตรงรุ่นของตัว Everest เลยนะครับก็จะมีครอบไฟเนี่ยมีคำว่า Everest ตรงรุ่นนะตัวนี้สามารถใส่ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นของตัว Everest เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยสำหรับตัว Everest ขับ 2 แต่ง Victor คันนี้ของพี่รอนนั่นเองนะแฟนเพจของช่อง Ford Apple นะครับก็ได้จับจองแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะครับแล้วก็แต่งรถลูกค้าเลยนะครับเรามาดูเครื่องยนต์ของตัว Everest คันนี้นะครับว่าใช้เครื่องยนต์เป็นแบบไหนนะ Bi-Turbo นะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนับ4สูบแถวเรียงเลยนะสำหรับตัว Everest ท็อปสุดตัวขับ2 Bi-Turbo นั่นเองนะครับ สังเกตเครื่องยนต์ก็จะเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับก็คือเรียกว่ายกเครื่องเก่าออกเราใส่เครื่องบล็อกใหม่เข้าไปนะครับด้านซ้ายเนี่ยเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนของเหลวนะครับคือท่อน้ำยานะครับท่อน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็เรียกว่าจะเป็นน้ำยาฉีดกระจกเป็นกระปุกสีน้ำเงินตัวนี้นะครับแล้วก็น้ำมันเบรกเนี่ย ของเราเนี่ยใช้เป็นแบบหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้าแล้วนะก็คือเรียกว่าเป็นเบรกแบบ electronic brake booster นะครับที่ใช้กับรถยนต์ไฮบริดแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้านะครับฟอร์ดก็วางแผนไว้แล้วว่าอนาคตอาจจะเป็นเอเวอเรสต์ไฟฟ้าก็ได้นั่นเองนะครับตอนนี้ก็เป็นกรองอากาศของตัวเอเวอเรสต์นั่นเองนะครับหม้อเทอร์โบก็2ลูกตรงข้างเครื่องยนต์ฝั่งขวาเลยนะครับ แล้วเครื่องยนต์เนี่ยของเราดีไซน์ใหม่นะครับก็คือดันเครื่องยนต์เนี่ยไปให้สุดกับตัวรถนะครับเพื่อที่จะให้ช่องด้านหน้าของตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันมีความกว้างมากขึ้นนะเพื่อที่จะให้อากาศมันไหลหมุนเวียนภายในเครื่องยนต์ได้ดีนั่นเองนะครับ เป็นการออกแบบของใหม่ของ Ford Next Gen ครับแล้วก็ตัวสายพานหน้าเครื่องเนี่ยลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนตั้งแต่ 100,000 กิโลขึ้นไปเลยนะครับก็อยู่แบบยาวๆเลยใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับตัวสายพานหน้าเครื่องนั่นเองนะครับแล้วเราของเครื่องยนต์เนี่ยเรามีตัวยางนะครับตัวนี้ เป็นตัวยางที่กันการรั่วซึมของน้ำยาต่างๆนะครับก็ช่วยลดเสียงได้ด้วยนะตัวนี้ก็เรียกว่าเก็บเสียงได้ดีเวลาลูกค้าใช้งานสตาร์ทรถอยู่นั่นเองนะครับ พัดลมแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับจับคู่กับตัวเครื่องยนต์นะครับรอบของเครื่องยนต์เนี่ยมันไวขึ้นนะครับเร่งก็รอบแซง speed ได้ดีขึ้นนะครับแรงม้าก็เพิ่มขึ้นด้วยนะตัวนี้พัดลมไฟฟ้าหรือหม้อน้ำไฟฟ้าที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับมีตัวรีเลย์คอยวัดอุณหภูมินั่นเองนะครับ ไดชาร์จนะครับจากของเดิมเราเนี่ยจาก210เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น250นะครับเพื่อที่จะจับคู่กับแบตเตอรี่ AGM นั่นเองนะแบตเตอรี่ AGM เนี่ยเป็นแบตลูกใหญ่นะครับ12 โวลต์นะครับก็ที่เขาใส่กับรถยนต์ราคาแพงรถยนต์สปอร์ตรถยนต์ยุโรปนั่นเองครับจับคู่กับไดชาร์จ210 เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ใช้ไฟในห้องโดยสารเนี่ยมันเสถียรมากขึ้นนะครับก็ทำให้การใช้งานของตัวลูกค้าเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยก็ทำให้ไฟจ่ายไฟได้เสถียรนั่นเองนะครับพอน้ำยาแอร์เราก็เดินใหม่นะครับตัวนี้ไม่ผ่านเครื่องยนต์ที่มันมีความร้อนนะเพื่อจะให้แอร์ในห้องโดยสารเนี่ยลูกค้าได้ใช้งานเนี่ยมันเย็นขึ้นนะครับก็ทำให้เราเวลาเราเปิดแอร์ในห้องโดยสารเนี่ยเย็นจัดแน่นอนสำหรับตัว Ford Next Gen Everest คันนี้นะครับกล่องฟิวส์ติดกับแบตเลยนะครับซ้ายของเหลวฝาก็คือแบตแล้วก็ฟิวส์นั่นเองนะครับก็เลยเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่บล็อกใหม่ของตัวเครื่องยนต์ของ Everest Next Gen นะครับก็ยกของเดิมออกเราใส่ของใหม่เข้าไปคือเครื่องยนต์บล็อกใหม่นั่นเองครับก็เรียกว่า Ford วิเคราะห์มาแล้วว่าอนาคตอาจจะเป็น Everest ไฟฟ้าก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูบนฝากระโปรงกันบ้างครับว่า ตัวฝากระโปรงของตัว Everest Next Gen เนี่ยทำไมเขาถึงต้องมีเส้นขอบมุมตัดแบบนี้นะครับก็คือเพื่อที่จะให้อากาศมันลู่ลมได้ดีรับลมได้ดีนะครับทำให้รถเนี่ยมันวิ่งเวลาต้านลมเนี่ยมันก็ทำให้รถเนี่ยวิ่งได้นิ่งขึ้นนะครับไม่ตื้อลมนั่นเองนะครับก็เป็นการออกแบบของ Ford นะตัวนี้เป็นหลัก เรียกว่า Aerodynamic นั่นเองนะครับก็ออกแบบให้มันรถมันวิ่งได้ดีขึ้นนะครับ เราไปดูส่วนด้านข้างกันบ้างของตัวรถนั่นเองนะครับในส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยเราใส่ชุด Victor นะครับชุด Victor เนี่ยก็จะมีซุ้มล้อ3นิ้วแบบเรียบสีดำด้านนั่นเองครับลูกค้าก็พี่ลองก็เลือกเองนะครับเป็นถอยเป็นสีดำด้านนั่นเองนะครับก็มาจากชุดแต่งกับ Victor นะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับปีกนกคู่อิสระบนล่างของตัว Everest เนี่ยมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับก็คือด้านคู่หน้าเนี่ยเป็นปีกนกคู่นะครับเพื่อที่จะให้รถเวลาลูกค้าขับความเร็วเข้าโค้งเนี่ยทำให้รถมันทรงตัวได้ดีขึ้นยึดเกาะถนนได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับปีกนกอิสระบนล่างเลย2ชั้นเลยนะครับตัวนี้สำหรับตัว ด้านหน้านะครับ และในส่วนของตัวล้อแม็กยางนะครับคันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับลูกพี่รอนก็ขอเลือกเป็นยางที่เกรดพรีเมียมคุณภาพเลยนะครับเราใช้ยางของ Toyo Tires Open Country RT นั่นเองครับเรียกว่าเป็นยางออฟโรดกึ่งทางเรียบนะครับนุ่มนุ่มเวลาเราขับทางเรียบมันจะนุ่มเงียบนะครับออฟโรดก็ได้นะตัวนี้ดอกหนาร่องลึกเน้นออฟโรดแต่เป็นโครงสร้างยางที่เกรดหรือว่าเป็นตัวพรีเมียมสุดแล้วสำหรับตัวยางที่เป็นกึ่งออฟโรดกึ่งทางเรียบนะนั่นเองนะครับ ยางเราใช้ 275/55 R20 เป็นยางขอบ 20 ของตัว Toyo Tires นะครับก็ถือว่าเป็นยางเกรดพรีเมียมคุณภาพเลยนะครับ แม็กเราใส่ของเรียกว่าเป็นแม็กของ Lenso นะครับสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็เป็นรูปตัว Y นั่นเองนะครับลายก็ออกแบบมาแบบนี้เรียบหรูดูดีนั่นเองนะครับพี่รอนก็เลือกลายเองนะครับนี่ก็จะเป็นตัวกาของ Lenso แท้เลยนะครับตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของตัวที่เขารับประกันว่าของแท้แน่นอนครับของ Lenso นั่นเองครับแม็กแท้เลยครับ Lenso ตัวนี้นะครับ และในส่วนของตัว ระบบความปลอดภัยนะครับ Everest เรามาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแบบดิสเบรกคู่หน้าดิสเบรกคู่หลังเลยนะครับมีระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ ESP ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถแล้วก็มี RM กันพลิกคว่ำด้วยนะครับเรามีระบบ HLA Hill Run Assist รถออกตัวบนทางลาดชันระบบปลอดภัยเทคโนโลยีเนี่ยมาเต็มเลยครับตัว Everest ขับ 2 คันนี้นะครับรุ่นท็อปสุดนะคันนี้ 1,724,000 บาทนะครับด้านข้างก็แก้มข้างเนี่ยก็จะเป็นคำว่า Bi-Turbo ก็บ่งบอกว่ารถยนต์ของเราเนี่ยใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Bi-Turbo 210 แรงม้านะครับแรงบิด 500 นิวตันเมตรและตัวแก้มข้างเนี่ยไม่ได้มีเพื่อความสวยงามแล้วก็ระบายความร้อนจากด้านหน้ามาออกด้านข้างได้นะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างซ้ายขวารุ่น Everest ตัว Titanium Plus เนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวโครเมียมที่มาจากตัวของแท้จากโรงงานที่ติดมาให้นะครับตัวนี้ก็เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นสีส้มนะครับตามแบบฉบับของตัวที่เขาติดมาให้จากโรงงานอยู่แล้วเวลาเราเลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยไฟมันก็ติดตามรอบที่เราเลี้ยวทางซ้ายและขวานั่นเองครับกล้อง360องศานะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัว ที่เวลาเราขับทางออฟโรดเนี่ยมันก็จะมีกล้องสามารถดูทางได้นะครับท็อปโรดตัวนี้นะครับก็มากล้องเนี่ยมีทั้งหมด4ตัวนะมีด้านหน้า1ตัวด้านข้าง2ตัวแล้วก็ด้านท้ายอีก1ตัวเป็น4ตัวสำหรับตัวกล้อง360องศานั่นเองนะครับครอบด้านล่างของตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำด้านครับแล้วก็มีไฟส่องเท้าเวลาลูกค้าเปิดประตูเนี่ยไฟตัวนี้มันจะติด เพื่อที่ให้ลูกค้าเวลาเปิดประตูกลางคืนเนี่ยมีแสงส่องสว่างได้นะครับก็เพิ่มแสงได้นะตัวนี้เป็นสีขาวนะครับเป็นไฟ LED นั่นเองนะครับและกระจกมองข้างเรามีเรียกว่าเป็น blind spot นะครับเรียกว่าตัวนี้เวลาลูกค้าขับรถเนี่ยถ้ารถมาทางซ้ายหรือขวาเนี่ยจะมีไฟกระพริบสีส้มตรงกระจกนะครับก็เรียกว่าเป็นเซ็นเซอร์เตือนจุดมุมอับนั่นเองครับเซ็นเซอร์ blind spot นะครับ ด้านข้างนะครับสติกเกอร์เนี่ย ก็เรียกว่าเราตัดตามที่ลูกค้าเลือกพี่รอนก็เลือกเป็น by Money Cane ครับพี่รอนก็ถือว่าติดตามชื่อบริษัทที่พี่รอนตั้งเองครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับสั่งมาแล้วก็จัดให้นะครับสติกเกอร์ลายก็เป็นสีดำด้านนั่นเองนะครับด้านข้างประตูมีคำว่าไทเทเนียมเป็นสีโครเมียมด้วยนะครับตามฉบับของตัวท็อปเลยนะครับมีเฉพาะตัว ไทเทเนียมขับ 2 ตัวไทเทเนียมขับ 4 ตัวพัดนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของประตูมือเปิดเราครอบด้วยสีดำด้านนะครับเวลาลูกค้าเปิดประตูเนี่ยมันจะเป็นรอยแล้วก็ครอบเติมเข้าไปเป็นเบ้ารองมือนั่นเองนะครับกุญแจเราก็แบบ smart keyless นะครับตัวนี้กุญแจ smart keyless นะครับเวลาลูกค้าใช้งานเนี่ย ก็ล็อกรถนะครับตัวนี้เรากดล็อกปกติปลดล็อกรถปกตินั่นเองนะครับเป็นแบบ smart keyless มีสลักดึงได้นะตัวนี้ลูกค้าสามารถดึงสลักได้ใช้แล้วกรณีเวลาเรากุญแจเราแบตหมดใช่ไหมครับเราก็ดึงสามารถปลดล็อกแบบ manual ได้นะครับตัวนี้ดึงสลักออกมานะครับแล้วสลักตัวเนี้ย ยังใช้งานเวลาเราล็อกเด็กได้ด้วยนะตอนนี้เวลาเรามีเด็กอยู่ในรถเนี่ยเราจะไม่ให้เด็กเขามาเปิดประตูรถเล่นเวลาเราขับขี่อยู่เราก็สามารถใช้งานได้ตัวนี้ดึงสลักออกมานะครับ เราก็มาล็อกที่ประตูด้านฝั่งผู้โดยสารคนนั่งนั่นเองครับแล้วก็บิดตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการล็อกเด็กนะครับเวลาเรามีผู้โดยสารที่เป็นเด็กเราก็บิดล็อกประตูได้เลยนะครับด้านในก็จะไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับ กุญแจก็แบบ smart keyless นั่นเองนะครับกันสาดข้างเราติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะฟิล์มก็ติดแล้วนะครับคันนี้ก็ฟิล์มหน้า 40 รอบคัน 60 นั่นเองนะครับความเข้มของตัวฟิล์มนั่นเองครับราวหลังคามาจากโรงงานอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ด้านท้ายนะครับด้านท้ายของตัว Everest เนี่ยทุกรุ่นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปสุดเนี่ยจะเป็นแบบวัดลิงก์นะครับก็ช่วยเวลาลูกค้าเข้าโค้งครับด้วยความเร็วเนี่ยมันจะทำให้รถเนี่ยมันนุ่มขึ้นทรงตัวได้ดีขึ้นเวลาเราขึ้นคอสะพานเวลามีการเกิดการกระแทกเนี่ยมันก็ทำให้รถได้ทรงตัวได้ดีขึ้นเพราะว่าเรามีวัดลิงก์ด้านท้ายเนี่ยสองข้างเลยนะเป็นเหมือนกล้ามคอยยึดเกาะรถให้มันนิ่งขึ้นเวลาเราขับขี่นั่นเองนะครับดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังนะครับก็คือดิสเบรกคู่หน้าก็ดิสเบรกคู่หลังครับดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังเนี่ยดียังไงดีเวลาเราขับรถอยู่แล้วเราใช้ระบบเบรกพวก Adaptive Cruise Control นะครับเพื่อที่จะให้รถมันเบรกอัตโนมัติก็ทำงานร่วมกับดิสเบรกหน้าแล้วก็ดิสเบรกหลังนะครับสังเกตง่ายคือรถ Ford Next Gen เนี่ยที่มีดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังเนี่ยจะใช้เป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยทำการผสมผสานระหว่างระบบ Adaptive นั่นเองนะครับ ทีนี้ด้านท้ายของตัวรถนะครับ ไฟเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นไฟแบบ Full LED เลยสำหรับตัวท็อปนะครับของตัว Everest ทั้งขับ2แล้วขับ4นะครับไฟแบบ LED นะครับมีขีดอยู่ 6 ขีด เป็นไฟแบบขีดยาวเลยนะ6ขีด แล้วก็เราก็ครอบด้วย สีดำด้านครับตามแบบฉบับของตัวรุ่นตรงรุ่นของเขาเลยนะครับก็ใส่ได้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นยันรุ่นท็อปสุดนะครับสำหรับครอบไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับตัวนี้ก็ตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวด้านท้ายเนี่ยคาดเอวเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วครอบเป็นครอบใสนะครับตัวนี้ก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนั่นเองนะครับมีคำว่า Everest ครับเป็นสีโครเมียมด้านในนะครับ โลโก้ Ford ตัวเล็กๆฝาท้ายนั่นเองครับแล้วก็ตัวกล้อง 360 ก็ทำงานร่วมกับตัวนี้นะครับนี่มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็กล้อง 360 ทำงานร่วมกันนะครับ คำว่าไทเทเนียมสีโครเมียมเนี่ยก็ติดตรงฝาท้ายนะครับตัวนี้ก็สังเกตได้ง่ายคือถ้าเป็นขับ2เนี่ยจะเป็นไทเทเนียมถ้าเป็นขับ4ก็จะมีตัว 4x4 ตรงฝั่งขวานั่นเองนะครับกันชนด้านท้ายมาพร้อมกับชุดแต่งของ Victor นะครับแล้วก็เสริมกันชนท้ายเข้าไปนะเป็นสีเดียวกับตัวรถคือสีส้มนั่นเองนะครับแล้วก็ท่อตัวนี้นะครับติดมาเพื่อเป็นท่อที่มันเพิ่มความสวยงามนะครับตัวนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นท่อหลอกนั่นเองนะครับก็เสริมเติมเข้าไปให้รถมันดูสวยนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูด้านในของฝาท้ายนะว่ามันเป็นยังไงนะครับฝาท้ายเนี่ยเรากดที่รีโมท2ครั้งนะครับเรากดตัวนี้นะครับ2ครั้ง ฝาท้ายก็จะเด้งออกนะครับหรือเราใช้ hands-free เตะเท้าเตะเท้าเตะก็ได้นะหรือจะไปกดที่คอนโซลด้านในรถก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูภายในของตัว Everest กันบ้างนะครับเบาะแถว3เนี่ยก็จะแบบพับแบบไฟฟ้าเลยนะครับเรากดตัวนี้2ข้างนะครับซ้ายแล้วก็ขวาเบาะแถว3ก็จะนอนราบไปกับตัวรถเลยนะครับเบาะแถว2แถว3เนี่ยสามารถพับนอนได้นะครับเหมาะกับลูกค้าที่เน้นบรรทุกของนะครับก็เพิ่มให้พื้นที่ในห้องโดยสารเนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับผู้โดยสารก็สามารถนอนได้นะครับผู้หาผ้าปูที่นอนเนี่ยก็นอนได้เลยเราเดินทางไกลเราเมื่อยหน่อยเราก็นอนได้นะครับ ทีนี้เรามาดูตรงด้านในของฝั่งผู้โดยสารคนนั่งกันบ้างว่ามีเป็นแบบไหนนะครับในส่วนของช่องฝั่งผู้โดยสารคนนั่งนะครับเบาะของตัว Everest เนี่ยก็จะเป็นสีดำเดินด้ายด้วยสีเทานั่นเองนะครับเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับด้านบนของตัวห้องโดยสารเนี่ยก็จะเป็นระบบซันรูฟแล้วก็ moonroof นะครับสามารถเปิดปิด sunroof moonroof ได้นะครับตรงนี้มีช่องแอร์ด้านบน2ช่องนะครับก็อยู่ทางด้านบนของตัวห้องโดยสารฝั่งคนนั่งนั่นเองนะครับช่องไฟ 230 หรือที่เขาเรียกว่าปลั๊ก3ตาเนี่ยก็สามารถรองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้400วัตต์เลยนะครับลูกค้าก็สามารถใช้งานได้นะครับ USB ได้4มีให้นะครับแล้วก็มีปุ่มปรับแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังได้นะครับลูกค้าก็สามารถใช้งานได้นะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งผู้โดยสารคนขับกันบ้างนะครับ ในส่วนของฝั่งประตูมือเปิดฝั่งคนขับเนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวที่แบบเป็นกระจกไฟฟ้าเลยนะ4บานลูกค้าสามารถเปิดปิดกระจกไฟฟ้าได้4บานนะครับแล้วก็ฝั่งปรับเลนกระจกด้านข้างนะครับซ้ายขวาก็เป็นแบบไฟฟ้านะปรับเลนพับเลนกระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้นะครับในส่วนของตัวปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถเนี่ยเวลาลูกค้ากรณีลูกค้าเติมน้ำมันรถเนี่ยลูกค้าต้องปลดล็อกประตูก่อนนะคือปุ่มนี้นะครับ เด็กปั๊มก็ถึงจะดึงสลักของฝาถังน้ำมันออกมาเติมน้ำมันให้กับรถเราได้นั่นเองนะครับ ช่องแอร์ครับของเราก็เป็นแบบทรงยาวหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้ลมแอร์เนี่ยมันออกเนี่ยทำให้ผู้โดยสารที่อยู่ในห้องโดยสารเนี่ยรับลมแอร์ได้เย็นขึ้นนะครับแล้วก็ช่องวางแก้วตัวนี้ลูกค้าก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับสำหรับคอนโซลคนขับแล้วก็คนนั่งนั่นเองนะครับ ในส่วนของไฟหน้าของเราเป็นแบบอัตโนมัตินะครับมีไฟแบบไฟหรี่ ปิดไฟหรือไฟปกติเนี่ยก็ใช้งานแบบออโต้ได้หรือปกติได้นะตัวนี้ก็เป็นปุ่มไฟตัดหมอกลูกค้าเปิดปิดได้นั่นเองนะครับ กรณีถ้าเราสตาร์ทรถทุกครั้งเนี่ยไฟมันจะมาอยู่ตำแหน่งของตัวไฟออโต้นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นการปรับเลนไฟหน้าจอเรือนไมล์นั่นเองเวลาเรากลางคืนเนี่ยแสงเรือนไมล์หน้าจอมันสว่างเกินไปเราก็ลดได้นะบวกลบได้นะครับการปรับเลนไฟลูกค้าบรรทุกของมาด้านท้ายมันกดนะครับหน้ามันเชิดหน่อยแล้วก็ปรับตั้งเลนไฟได้4ระดับนะตัวนี้ติดปรับเลนไฟได้4ระดับเลยนะครับ ปุ่ม push start ฝั่งผู้โดยสารคนขับนะครับก็กดสตาร์ทรถได้เลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของเราเนี่ยปรับแบบไฟฟ้า4ทิศทางนะครับจะมีสลักอยู่ตรงด้านล่างนะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถดึงสลัก มาแล้วก็ปรับเลนพวงมาลัยได้นะตัวนี้ดึงเข้าดึงออกได้ครับขึ้นลงได้นะครับนี่ลูกค้าสามารถตั้งระดับที่เราต้องการได้เวลาเราใช้งานนะครับพอเราล็อกได้ที่เราก็ล็อกได้เลยนะครับ พวงมาลัยของเราเนี่ยด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการเซตของตัวฝั่ง ตัว จอ 12.4 นิ้วฝั่งคนขับนะเรากด 3 ขีดตัวนี้นะครับก็จะมีการตั้งค่าของตัว My View นะครับการเดินทางน้ำมันออฟโรดการลากจูงนะครับแล้วก็ตัวโทรศัพท์เสียงนะครับการตั้งค่าของตัวจอเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมีกำหนดค่ามาตรวัดนะครับมาตรวัดความเร็วรองนั่นเองนะครับลูกค้าตั้งค่าได้นะจากปุ่มตัวนี้ด้านขวานะครับกด 3 ขีดนะครับและที่สำคัญคือโหมดซ่อมบำรุงรถยนต์เนี่ยเราจะดูสถานะของน้ำมันเครื่องว่ารถเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราต้องถ่ายนะครับเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะมีการแรงดันลมยางตรวจระบบตรวจจับลมยางนะครับข้อมูลเครื่องยนต์นะครับคุณภาพน้ำมันเครื่องนะครับเราก็เช็คเลยว่าคุณภาพน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วต้องถ่ายนะครับแล้วก็มีตัววัดแรงลมยางด้วยนะครับ อันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวแรงดันลมยางนั่นเองครับว่าล้อทั้ง4ล้อของเราเนี่ยแรงลมยางเท่าไหร่นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ปุ่มด้านขวาเนี่ยก็จะมีการใช้งานของตัววางสายลบสายตัวเข้าตัวออกนะครับตัวนี้เราก็สามารถใช้งานของตัวฝั่งด้านขวา พวงมาลัยได้นะครับในการใช้งานของตัวจอ 12.4 นิ้วนะครับ ในส่วนของด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการใช้งานของระบบ Adaptive Cruise Control ครับมีตัว Lane Keeping ด้วยนะครับเวลาลูกค้าใช้งานนะครับของตัว Limit ก็คือเป็นตัวที่จะจำกัดความเร็วรถนั่นเองนะครับเรากดล็อกความเร็วหรือจำกัดความเร็วเท่าไหร่เรากดเข้าไปเลย Limit คือจำกัดนะครับ จะมีเลข ความเร็วให้เราตั้งว่าคือเราจะให้รถเราวิ่งเนี่ยโดยที่ความเร็วไม่เกินที่เราตั้งไว้นะครับเราก็สามารถเซตบวกได้นะครับตัวนี้ ลูกค้ากด limit แล้วก็เซตบวกได้เลยนะครับตัวนี้ เราจะให้รถเราวิ่งได้ไม่เกินที่ความเร็วเท่าไหร่เรากดเซตบวกค้างไว้เลยนะครับความเร็วก็จะขึ้นเป็นหลัก10เลยนะครับ ทีนี้รถเราวิ่งได้แค่80เท่านั้นเองนะครับนี่คือเป็นตัวที่เรียกว่าตัวจำกัดความเร็วสำหรับตัว เทคโนโลยีการขับขี่นั่นเองนะครับนี่คือตัวจำกัดความเร็วนะครับแล้วก็ระบบ Adaptive Cruise Control เป็นตัวที่ให้รถมันวิ่งโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่มีเบรกอัตโนมัติช่วยด้วยนะครับคือเรียกว่า Adaptive Cruise Control นั่นเองในการใช้งานก็กดเข้าไปนะครับแล้วเราก็เซตความเร็วว่าให้รถเราวิ่งความเร็วเท่าไหร่โดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีเบรกช่วยด้านหน้าด้วยรถคันหน้าหยุดรถเราก็หยุดรถคันหน้าออกตัวรถเราออกตัวตามนะ Adaptive Cruise Control ทำงานร่วมกับระบบ Stop and Go นั่นเองนะครับ แล้วก็มี Lane Keeping ด้วยนะครับ Lane Keeping เนี่ยก็จะทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อเราสตาร์ทรถนะครับแล้วเราขับอยู่ที่ความเร็ว 65 ขึ้นไปนะครับ Lane Keeping ก็จะทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะครับเป็นการที่เวลาเราขับรถอยู่เรา ออกนอกเลนโดยที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยระบบช่วยเราเตือนในการสั่นแล้วก็ช่วยเราดึงกลับนั่นเองนะครับสำหรับตัว Lane Keeping ครับแล้วก็มี Lane Steering ด้วยเราใช้งานของตัว Adaptive เนี่ยรถจะให้เราอยู่ในช่องเลนถนนโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับบังคับให้เราอยู่ในเลนนั่นเองนะครับ แล้วการตั้งของขีดด้านหน้าเนี่ยเราจะให้รถเราห่างกับรถคันหน้ากี่ขีดเราก็สามารถตั้งได้เลยนะครับ4ขีดนี่คือห่างสุดนั่นเองนะครับในส่วนของจอฝั่งผู้โดยสารคนขับนะครับจอเป็นจอ 12.4 นิ้วด้านบนของตัวจอเนี่ยก็จะวัดค่าของตัวความร้อนความเย็นอุณหภูมิน้ำน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องแล้วครับแล้วก็ตัววัดของตัวเข็ม น้ำมันในถังรถเราวิ่งได้อีกกี่โลน้ำมันถึงจะถึงศูนย์นั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวที่วัดความร้อนความเย็นของระบบต่างๆนะครับ ด้านซ้ายก็จะวัดความเร็วแบบดิจิตอลนั่นเองแล้วก็ขวานะครับมี2ฝั่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งเกียร์เมื่อเราเข้าเกียร์ไหนอยู่ไฟสีเหลืองเนี่ยก็จะแสดงตรงตำแหน่งเกียร์นั่นเอง PRNDM นั่นเองนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านฝั่งคอนโซลเนี่ยก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับมีขีดเป็นสีโครเมียมนั่นเองแล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับรถของลูกค้านั่นเองนะครับ และก็ในส่วนของตัว แอร์แบ็กถุงลมนะครับของเราเนี่ยมีถุงลมทั้งหมด 7 ลูกเลยนะครับมีด้านหน้าด้านข้างม่านถุงลมนิรภัยแล้วก็หัวเข่านั่นเองครับแรงเรียกว่าเป็นแอร์แบ็กทั้งหมด 7 ลูกรอบคันนะสำหรับตัว Everest ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปสุดเลยนะครับ จอ Sync 4A นะครับ12 นิ้วเนี่ยก็มีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ multifunction ก็มีวิทยุโทรศัพท์การต่อบลูทูธนะครับเราก็มี Apple CarPlay Android Auto เวลาลูกค้าต่อบลูทูธนะครับไร้สายก็เราก็จะใช้งานแบบ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายเลยนะครับโทรศัพท์ก็จะไปลิงก์กับจอโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าของตัวจอมีอะไรบ้างนะครับการตั้งค่าระบบควบคุมก็คือ Auto Hold เราจะใช้เบรกมือไฟฟ้าโดยอัตโนมัติก็คือคลิกเข้าไปเป็นปุ่มของ Auto Hold นั่นเองนะครับกล้อง 360 เราจะดูกล้อง 360 เราจิ้มเข้าไปนะครับกล้องจะแสดงผลแบบ 360 เลยนะครับรอบคันเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็โหมดของช่วยคนขับนะโหมดล็อกระบบนะก็อยู่ตำแหน่งของตัวควบคุมทั้งหมดเลยนะครับแล้วการตั้งค่าของตัวจอ Sync 4A 12 นิ้วนะครับมีรายการโทรศัพท์นั่นเองที่เราต้องตั้งค่านะครับช่วยคนขับการตั้งค่ารถยนต์นะครับทั่วไปหน้าจอนะครับนาฬิกาการเชื่อมต่อการอัปเดตระบบแอปโทรศัพท์มือถือหรือระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับหรือระบบสั่งงานของ Ford ไฟตกแต่งห้องโดยสารหรือเรียกว่าไฟ Ambient Light นั่นเองแล้วก็สามารถตั้งค่าได้จากตัวจอ 12.1 นิ้วเรียกว่าจอ Sync 4A 12 นิ้วนั่นเองนะครับ แอร์แบบอัตโนมัตินะปรับแยกอิสระซ้ายขวาเราจะให้ฝั่งซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่แล้วก็สัมผัสได้เลยนะครับสำหรับตัวแอร์นั่นเองนะครับปรับแบบ manual ก็ได้คือปุ่มด้านล่างนั่นเองตัวนี้นะครับปรับแยกซ้ายขวาได้นะแอร์ตัวนี้ และส่วนของตัวคอนโซลเนี่ยก็จะมีระบบเรียกว่าแท่นชาร์จ wireless ให้นะตัวนี้ลูกค้าสามารถวางโทรศัพท์ชาร์จแบตได้เลยนะครับส่วนของคอนโซลกลางนะเกียร์ของเราเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะครับลูกค้าสามารถเลื่อนมาที่ตัว M ก็คือ manual สามารถบวกลบที่หัวเกียร์ได้เป็นแบบ select shift นะครับบวกลบหัวเกียร์ได้ 10 speed เลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้10 speed นั่นเองนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็มีปุ่มปรับโหมดการขับขี่ปรับได้ 4 โหมด เมื่อลูกค้าใช้งานเนี่ยก็กดได้เลยนะครับกดตัวนี้โหมดการขับขี่ก็จะมาขึ้นที่หน้าจอ 4 โหมดนะครับในการปรับมีปกติ Eco ลากพ่วงแล้วก็ถนนลื่นนั่นเองครับลูกค้าก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้จากคอนโซลกลางนั่นเองนะครับ ระบบ traction control นะป้องกันรถออกตัวล้อฟรีนะครับแล้วก็มีโหมดตัวเซ็นเซอร์เวลารถมาจอดประกบเราเนี่ยเขาก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนนั่นเองเราสามารถเปิดปิดได้นะตัวนี้ถ้าเราปิดระบบเราก็ขึ้นจะมีคำว่า off ขึ้นอยู่นะครับ ภายในห้องโดยสารก็ถือว่าเป็นระบบถือว่าความปลอดภัยครบครันเลยนะครับเซ็นเซอร์บนกระจกเนี่ยก็จะวัดตัว lane keeping นะครับตัวเลนที่จะจับถนนนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเลนที่จับ แสงเวลาเข้ากลางคืนเนี่ยไฟหน้าก็จะเปิดแบบอัตโนมัตินะครับกลางวันก็จะดับแบบอัตโนมัติเลยนะครับด้านบนก็จะมีช่องใส่แว่นตานะครับลูกค้าสามารถใส่แว่นตาได้นะตัวนี้ แล้วก็ไฟตกแต่งห้องโดยสารก็อยู่ตรงด้านบนทั้งหมดเลยนะครับด้านบนก็จะเป็นซันรูฟแบบ moonroof นะครับเปิดปิดซันรูฟได้นะครับลูกค้าใช้งานซันรูฟก็สามารถเปิดผ้าใบได้สุดเลยนะครับแต่กระจกด้านบนเนี่ยจะเปิดได้ครึ่งบานนะครับก็ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยก็สามารถมองทิวทัศน์บนธรรมชาติแล้วเราขับทางขึ้นเขาอะไรเงี้ยก็จะมองเห็นธรรมชาติได้นะครับก็สวยงามสำหรับตัว Everest ตัวท็อปสุดเลยจะมีซันรูฟ moonroof ให้นะครับ สำหรับภายในของตัว Everest ตัวท็อปคันนี้นะครับก็สวยงามแบบนี้เลยเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีเทานั่นเองนะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเบาะคู่หน้านะครับก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับลูกค้าก็สามารถเลื่อนปรับแบบไฟฟ้าได้นะครับสวยงามแบบนี้เลยสำหรับตัว Everest ขับ 2 คันนี้นะครับราคารถ 1,724,000 บาทคันนี้นั่นเองนะครับ สำหรับพี่ๆทุกท่านคนไหนสนใจก็สามารถทักสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆของตัว Everest คันนี้ได้ราคารถ 1,724,000 บาทคันนี้เพิ่มสีอีก 12,000 บาทนะก็เป็นราคารถ 1,736,000 บาทครับคันนี้ก็แต่งสวยงามเลยแต่งเรียกว่าเป็น Everest Victor นั่นเองนะครับอยากได้แบบนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ที่ช่อง Ford Apple พระนครเกษตรนะมีหรือช่อง YouTube Ford Apple นั่นเองนะครับทุกอาชีพเราจัดไฟแนนซ์ได้นะครับแล้วก็เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านด้วยแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านครับ ลูกค้าไหนสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Ford Apple ด้วยนะครับโอเคสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเรามีรถอะไรแต่งสวยเดี๋ยวเราก็จะพาพี่เพจท่านมารีวิวให้ชมกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ